พี่มีเรื่องเล่าของผู้ชายคนหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังผู้ชายคนนี้เกิดที่เชียงใหม่ไม่ต้องเดาว่าเป็นใครนะ <laughs> ผู้ชายคนนี้เกิดที่เชียงใหม่เมื่อก่อนเขาเรียนโรงเรียนคริสเตียน แล้วก็ชื่อว่าโรงเรียนดาราเนาะที่เชียงใหม่ เขามีเพื่อนเยอะ ใครที่ไม่มีเพื่อนบ้างครับ ไม่มีกันเลยเหรอไม่มีเพื่อนกันเลยเหรอ ที่เชื่อว่าทุกคนมีเพื่อนนะแล้วพี่เองก็มีเพื่อนพี่เองมีเพื่อนรักกันตั้งแต่สมัยนี่แหละ ประถมละประถมจนเราเองโตขึ้นมัธยมมาด้วยกัน ตอนนั้นเราเองก็แบบขี้หมูขี้หมาไงก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร วันหนึ่งมีคนมาเล่าเรื่องพระเยซูคริสต์ให้เราสองคนฟัง ก็คือพี่กับเพื่อนพี่เนี่ยนะ เราเองก็รับเชื่อไล่เลี่ยกันหมายความว่าเราเองก็มีโอกาสได้รู้จักได้ยินความรักของพระเจ้าไล่เลี่ยกัน จนเราเองตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เพราะเราคิดว่า พระเจ้านี่แหละเป็นคำตอบของความรักที่เราต้องการ หลายครั้งเราแสวงหาความรักจาก เพื่อน อย่างเมื่อก่อนพี่เล่นดนตรีนะก็แสวงหาสิ่งต่างๆจากดนตรีชื่อเสียงเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดโอ้โหเล่นดนตรีในโรงเรียนคนกรี๊ดนี่สุดยอดมากแต่เราก็พบว่าเมื่อเราลงมาแล้วชีวิตจริงก็ถามหาเราจริงไหม มันก็ไม่อิ่มสักที ต้องมีแฟนหรือเปล่าถึงจะอิ่มก็เห็นในคนมีแฟนก็มีปัญหากันทั้งคู่เลย มันก็ไม่อิ่มแล้วอะไรล่ะที่อิ่มเราสองคนก็เลยตัดสินใจ รับเชื่ออันนี้มีแค่เริ่มต้น พอเราตัดสินใจรับเชื่อปุ๊บเราก็เป็นเพื่อนกันสองคน รับเชื่อพระเจ้าเวลาเรามีอะไรนะเราจะชอบคุยกัน ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆแล้วก็แบบเมื่อเราเองเริ่มใช้เวลาด้วยกันความรักของพระเจ้าก็ทำให้เราเองสนิท กันมากขึ้น รู้จักกันมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็ จนวันหนึ่งมีเรื่องเรื่องนึงเกิดขึ้น ซึ่งทำให้พี่แบบ เสียใจมาก ก็คือ วันหนึ่งพี่ก็พบว่า เรื่องราวที่พี่เองรู้จักกับเพื่อนของพี่คนนี้ เป็นเรื่องที่เขาสร้างขึ้นมา เป็นเรื่องที่เขาโกหกพี่ เป็นเรื่องที่เขาเอง ปั้นแต่งขึ้นมาให้ตัวเองดูดีมาก จนวันหนึ่ง พี่ก็จับได้ว่าเฮ้ยเขาไม่ใช่อย่างที่เขาพูด เฮ้ย แล้วความสนิทสนม สิ่งที่เราเรียก ว่าเพื่อน มันคืออะไรล่ะ โหตอนนั้นถึงแม้เป็นคริสเตียนก็เถอะพี่เสียใจมาก สิ่งนั้นกระทบกับความเชื่อในพระเจ้าของพี่ว่าเฮ้ยทำไมไอ้นี่ทำอย่างนี้วะเงี้ยนี่คนนี้เขาก็มีพระเจ้าเหมือนที่ลูกมีอะไรแล้วทำไมเขาถึง ทำสิ่งที่แย่อย่างนี้กับพี่ได้พี่โกรธเขามากตอนนั้น ลองคิดดูนะเราคบกันมาตอนนั้นจบม.6 ละ เราคบกันมามากกว่า4 ปี ผลออกมาคือ มากกว่า4 ปีนั่นน่ะเขาโกหกพี่มาตลอด4 ปีเลยพี่เสียใจมาก จนวันนั้นเมื่อความจริงเปิดเผยพี่ ก็ช็อกนะ จนถึงขั้น มีผลกระทบกับพระเจ้าในชีวิตของพี่เลย ว่าแบบเฮ้ยพระเจ้าจะโกหกอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าวันหนึ่งพระเจ้าไม่ใช่เรื่องจริงขึ้นมา มันจะเป็นยังไงนะ โหตอนนั้นแซดมากเอาทุกอย่างมารวมกันครับ <laughs> เอาทุกอย่างมารวมกัน ยอมรับด้วยว่าร้องไห้เลย แต่ สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าเตือนพี่เสมอก็คือ การอธิษฐาน เมื่อพี่เองมีโอกาสได้กลับไปอธิษฐาน กับพระเจ้าว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาต้องทำอย่างนี้เมื่อพี่เปิดพระคัมภีร์อ่าน พระคัมภีร์ก็เรียกร้องพี่เอง ที่จะให้อภัยเขา โอ้โหแปลกไหม มีความรักไหนที่เป็นแบบนี้บ้าง เขาทำแย่กับเรามากแต่พระคัมภีร์เรียกร้องให้พี่เองให้อภัยเขา พร้อมกับบอกว่าเหมือนที่พระเยซูคริสต์ได้ตายบนไม้กางเขน เพื่อให้อภัยพี่ไง ยังไม่หมดแค่นั้น พระคัมภีร์ยังบอกอีกว่าไม่ว่าเขาเองจะเป็นยังไงก็ตาม ความรักของเขาเองจะยืนอยู่บนอะไรก็ตามแต่ความรักของพระเจ้าไม่เหมือนกัน ความรักของพระเจ้าไม่ใช่คำโกหก ไม่มีคำโกหกไหนหรอกครับอยู่ไม่ได้ถึง 2,000 ปี ความรักที่พระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขนเพื่อน้องๆความรักที่พระองค์ ทรงช่วยไถ่บาปแทนน้องๆเป็นความจริงและทุกวันนี้ก็ยังเป็นจริงอยู่ในชีวิตของพี่ พระเยซูบอกว่าสิ่งนั้น ไม่ใช่คำโกหก และพระเยซู บอกกับพี่ว่า ความรักนั้นที่พี่ได้รับ น้องๆก็มีโอกาสได้รับเช่นเดียวกัน ทุกคนเพราะพระเจ้าทรงรักเราไง รักเราทุกๆคนไม่ว่าเราจะเป็นใครนิสัยยังไงและแน่นอนพระเจ้าก็ทรงรักเพื่อนพี่คนนั้นด้วย แม้ว่าเขาจะทำแย่ขนาดไหนพระเยซูพร้อมจะอภัยให้เขา แม้ว่าเขาจะทำให้พี่ผิดหวังในความรักแค่ไหนพี่ไม่เคยผิดหวังในความรักของพระเจ้าที่มีในชีวิตของพี่ตอนนี้พี่เชื่อพระเจ้ามา9 ปีเกือบ10 ปีแล้ว พี่ยังไม่เคยมีวันเดียวที่สักวินาทีเดียวที่ผิดหวังในความรักของพระเจ้า เพราะสุดท้ายแล้วพระเจ้าก็สำแดงว่าพระองค์คือความจริงเมื่อเราอธิษฐานพระเจ้าก็ฟัง และเมื่อเราเองเปิดพระคัมภีร์อ่านแล้วก็พบความรักของพระเจ้าเต็มไปหมดเลย พระเจ้ารักเราพระเจ้ารักเราบอกรักเราทุกวัน แล้วก็พี่อยากจะทิ้งท้ายไว้กับพวกเราก็คือว่าพระเจ้าองค์นี้ที่พี่เชื่อที่รักพี่มาก พระเจ้าองค์นี้ก็รักน้องมากเช่นเดียวกัน ครับ ขอบคุณมากก็ก่อนจะ จบ เยี่ยมมาก ก็มีหนึ่งเพลงรักนะที่อยากจะร้องให้ฟัง คิดว่าทุกคนคงเคยฟังนะ ในโลกที่มีความวกวน โลกที่ทุกๆคนต้องดิ้นรน ที่สับสนร้อนรนจนใจ นั้นแสนเหนื่อย ในโลกที่ความทุกข์ท้อใจ ได้เดินทางเข้ามาเรื่อยๆจนบางครั้งไม่รู้จะข้ามไปเช่นไร แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบยิ่งเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิด แน่ใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหน ไหน ฉันดีใจที่มีเธอแม้ต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ ตรงนี้ ในอุปสรรคที่มากมายในความหวาดหวั่นที่วุ่นวาย ในอนาคตในปัจจุบันและอดีต ในความเจ็บปวดที่ต้องเจอที่ไม่เคยพ้นไปสักที ยังไม่รู้พรุ่งนี้ต้องเจอกับเรื่องใด แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบยิ่งเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิด ในใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียว ที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้ต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ ตรง นี้ ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ กับฉัน ขอบคุณมากขอบคุณพระเจ้าครับ